ล่าสุดไหว้สวยแล้วจ้า ผู้ต้องหาพาครอบครัวไหว้ขอขมา หลังถูกจับเมาแล้วขับอาละวาดตุ๊บตับเจ้าหน้าที่หน้าห้องขัง ซึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับผมเราจะได้ดูกันมาครับว่ามีคดีผู้ต้องหาคดีเมาแล้วขับต่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าห้องขังคาดไม่พอใจที่ไม่มีใครมาประกันตัว ซึ่งกล้องวงจรปิดนะครับภายในห้องควบคุมสน.บางเขนจับภาพขณะที่เจ้าหน้าที่10 เวรและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผม2นายกำลังจะควบคุมชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีแดงนี้นะครับผมเข้าไปในด้านในแต่ชายคนดังกล่าวนะครับไม่ยอมและขัดขืนและได้ใส่ไปที่ใบหน้าของ10 เวรนะครับผมจากนั้นเจ้าหน้าที่3นายได้พยายามนำตัวชายดังกล่าวกลับเข้าไปในห้องขังอีกครั้งนะครับผมโดย10 เวรได้เปิดประตูห้องควบคุมแต่ชายคนดังกล่าวนะครับผมก็ได้ปรีเข้ามาทำร้าย10 เวรอีกครั้งนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันมาลุมมาตุ้มมั่วรั่วตัวเสียงกันเลยนะครับซึ่งรายงานข่าวนะครับจะระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเวลาเที่ยงคืน 35 นาทีในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมได้ตั้งจุดสกัดกวดขันวินัยจราจรบริเวณทางลงของทางด่วนรามอินทรานะครับผมถนนวัชรพลแขวงท่าแล้งเขตบางเขนนะครับกรุงเทพมหานครพบชายคนหนึ่งขับรถเข้ามาในยังจุดสกัดจึงขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตามปกตินะครับผมตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาซึ่งผลปรากฏว่านะครับวัดได้131 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งปรากฏว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับผมทางจ่าสิบตรีธนาดลสกุลพลนะครับผมจึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สน.บางเขนดำเนินคดีในข้อหาขับรถในขณะเมาสุรานะครับโดยที่มีร้อยตำรวจตรีอนุชาเสาวโคนะครับผมปฏิบัติการหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหามายังสน.บางเขนนะครับทางด้านร้อยตำรวจตรีอนุชาเผยว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกลางได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาเมาและขับรายนี้นะครับแล้วขับมาส่งพนักงานสอบสวนและต้องนำตัวเข้าห้องควบคุมนะครับตนได้เข้าไปชี้แจงระเบียบการควบคุมตามปกตินะครับผมซึ่งใช้สิทธิ์ในการติดต่อญาติมาประกันตัวแต่ถ้าได้เข้าไปในห้องควบคุมแล้วจะไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้นะครับจากนั้นก็พยายามโทรติดต่อญาติแต่ทางญาตินั้นนะครับผมปรากฏว่าไม่มาประกันตัวนะครับผมจึงจำเป็นจะต้องคุมตัวเข้าห้องขังตามระเบียบนะครับ ซึ่งพอต่อมานะครับมาถึงหน้าห้องควบคุมผู้ต้องหาเกิดความไม่พอใจนะครับผมที่ไม่มีญาติหรือคนในครอบครัวนั้นมาประกันตัวนะครับส่วนที่มีการก่อเหตุครั้งที่2บริเวณหน้าประตูห้องขังนั้นผู้ต้องหาได้ด่าบุพการีนะครับผมซึ่งตอนนั้นตนเองนั้นยอมรับว่าโมโหนะครับเลยเปิดประตูเพื่อถามว่าด่าใครทำให้ผู้ต้องหานะครับเดินปรีเข้ามาใส่ที่บริเวณหน้าอีกรอบนะครับผม ซึ่งอาการดังกล่าวนะครับก็มีได้แก่บริเวณหูนะครับมีน้ำสีแดงคลั่งนะครับผมริมฝีปากแตกมีน้ำสีแดงไหลออกทางจมูกข้างซ้ายและโหนกแก้มด้านซ้ายนะครับผมได้ทำการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยซึ่งรอใบรับรองแพทย์ประมาณ7วันนะครับซึ่งทางผู้บังคับบัญชาได้ให้ลางานพักฟื้นร่างกายไปก่อนส่วนตำรวจจราจรที่รับบาดเจ็บถึงขั้นดั้งจมูกหักนะครับผมถามว่าติดใจผู้ก่อเหตุหรือไม่นะครับทางร้อยตำรวจตรีอนุชาระบุว่าส่วนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรเราเป็นตำรวจเป็นคนของประชาชนก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับส่วนสาเหตุอาจจะเกิดจากที่เขาไม่สามารถติดต่อญาติมาประกันตัวได้เจ้าตัวบอกว่าจะโอนเงินมาและให้เราไปกดเงินมาประกันตนซึ่งแท้จริงแล้วไม่สามารถทำตามได้นะครับเพราะขัดกับกฎระเบียบของเจ้าหน้าที่นะครับผมเพราะเป็นเรื่องที่ผิดระเบียบนะครับในทางวินัยประกอบกันนะครับเขามีอาการมึนเมาด้วยซึ่งในช่วงบ่ายวันเดียวกันนะครับผมร้อยตำรวจเอกชุมพลดวงบรรเทานะครับผมที่สน.บางเขนได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปส่งฟ้องศาลแขวงมีนบุรีในความผิดข้อหาขับรถในขณะเมาสุรานะครับจากนั้นจะนำตัวกลับมาควบคุมต่อพร้อมคำดำเนินคดีต่อไปในข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับซึ่งต่อมานะครับผมก็ได้เข้ามาไหว้สวยนะครับซึ่งทางผู้ต้องหานะครับพาครอบครัวมาไหว้ขอขมาหลังจากถูกจับเมาแล้วครับอาละวาดทุบต่อยเตะตีเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณหน้าห้องขังนะครับจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับสังกัด 5 ควบคุมตัวผู้ต้องหาชายคนหนึ่งนะครับที่มีคดีเมาและขับได้ที่จุดตรวจบริเวณทางด่วนรามอินทรานะครับถนนวัชรพลแขวงท่าแล้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานครเพื่อมาส่งร้อยเวรที่สน.บางเขนฝากขังภายหลังนะครับผู้ต้องหาได้อาละวาดชกต่อยร้อยตำรวจตรีอนุชานะครับผมในขณะปฏิบัติหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาและจ่าสิบตรีธนาดลตำรวจจราจรนะครับผมหน้าห้องควบคุมขังสน.บางเขนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ2นายนะครับซึ่งล่าสุดนะครับผมเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับในวันที่1กรกฎาคมวันเดียวกันนั่นเองที่สน.บางเขนนะครับหลังจากที่ผู้ต้องหานะครับผมหายแป๊ดแล้วนะครับหรือว่าหายมึนเมาจากเครื่องดื่มที่ดื่มไปเมื่อคืนนะครับผมก็ได้มาพร้อมกับครอบครัวนะครับได้เดินทางมาพบร้อยตำรวจตรีอนุชาซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บที่ตนนั้นได้ทำร้ายในคืนวันเกิดเหตุนะครับผมเพื่อมาเจรจาและยกมือไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม <laughs> น้ำเปลี่ยนนิสัยของจริงเลยนะครับพอหายเมาก็กลายเป็นคนดีขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับทางพนักงานสอบสวนได้ดำเนินคดีใน2ข้อหานะครับโดยมีการนำตัวนะครับส่งฟ้องศาลแขวงมีนบุรีในข้อหาขับรถในขณะมึนเมาสุรานะครับจากนั้นก็จะแจ้งข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับเรื่องนี้นะครับไหว้ก็ส่วนไหว้นะครับส่วนดำเนินคดีก็ยังคงเป็นไปตามกฎหมายต่อไปนะครับสำหรับยังไงนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ